สวัสดีครับพบกับคอยนานการเกษตรครับ พามาดู ET เก้าห้า นะครับ
ที่เก้าห้าหนังสือนูนนะครับ คูโบต้า นะครับเป็นนูนสามจุดนะครับนี่อีกหนึ่งจุด อยู่ที่เสื้อ
เสื้อสูบ ครับ ตัวนี้เป็นล้อเหล็กครับ ล้อเหล็ก เกียร์กลางครับจอดนาน คอยนานแล้ว สยามคูโบต้านะครับสายลุงนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ
คูโบต้านูนนะครับเนี่ย คูโบต้าอีกนะครับ ฝั่งนี้อีกหนึ่งจุด
ที่ มูเล่แล้วก็ ที่เสื้อสูบนะครับ
ครับที่เก้าห้านะ
เสื้อสูบ ไม่มีรั่วซึมนะครับ เช็คแล้วนะครับตัวนี้
น้ำมันเครื่องก็ใสๆนะครับ
น้ำ มัน มันแห้งไหม พอมีอยู่ เออปวดตกใส่ ครับ อ๋อเดิมๆนะครับ มีล้างไปครับ ต่อไปจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับ หางสยาม ครับเครื่องคูโบต้า เก้าห้าตัวนูนครับโค้งไม่มีหักไม่มีดามครับ ไม่มีหักไม่มีดาม เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ ของเช็ค นิ่ม